สวัสดีค่ะ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยมื้อนี้คองพารวยก็ได้มาอยู่วัด ป่าดงนาเพิ่นเนาะค่ะจะเข้าไปหาแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะตอนนี้พี่น้องเพิ่นก็ มาหลายคนอยู่ค่ะเนาะสิไป เขาไปหาแนวทางแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะ หลังจากก็ให้โชคมา หลายงวดเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะมา ค่ะพี่น้องเพิ่นก็มาจาก คุณค่ะมาขอแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะกำลังจะ เข้าไปหาแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะ สิได้ตัวเด็ดตัวดีจังใดนั่นก็ไปรับชมรับฟัง พร้อมกันเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ พี่น้องเพิ่นก็มาหลาย ท่านเนาะค่ะก็จะเข้าไปหาแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะไป ขอแนวทางจากแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยค่ะ ค่ะไปชมกันเลยเนาะค่ะ ค่ะพ่อแก่นก็เป็นผู้นำทีมจะพาไปหาแนวทางเขาไปหาแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ พี่น้องก็มาหลายท่านเนาะค่ะ เพื่อจะได้แนวทาง ไปวิเคราะห์ไป เสี่ยงเบิ้งเนาะค่ะกับ
สวยความงาม
ค่ะตอนนี้พ่อแก่นกำลังทำพิธีขอเนาะค่ะ
ตัวสวย
ค่ะแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะพี่น้องก็ค่อย คำว่าเส้นแก่นจะ
เรียนเบิ้ลแล้วแถวนี่
ได้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ กำลังทำพิธีขอ
เอาพี่น้องเขาของมาเบิ้งน้ำแน่
จ้าถ่ายอยู่จ้า ค่ะพี่น้องก็ มาหลายเนาะค่ะเนาะ
เมื่อวานมัน มาเรียกเอาสารมานั่งโมแมน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันดู
<laughs>
เบิ่งกันดู เปิดได้แนวทางดีๆ
แนวทางดีๆค่ะ
เป็นสี่ทางให้
<laughs>
สี่ทางยางให้เฮา
โอ้ยแม่ให้แล้วเนาะ
ให้ตัว ให้จังไหน มาตะโกนตะไก่กระดอก จะไปกลับมาอยู่บ้าน
<laughs> ให้ได้กลับมาอยู่บ้านเลยนะแม่เนาะ
กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองตัว
เด้ออย่าเอ้ยลูกหลาน เมื่อนี้งวดนี้
ได้มาปฏิบัติภาษีตัว
ให้มื่อนี้ลูกหลานกามารบกวนยาอีกคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่า มันเป็นงวดประจำวันที่
หนึ่ง
1พฤศจิกาเนาะ
ค่ะ
1พฤศจิกาจะมาถึงแล้วเด้อยาเด้อ งวดที่แล้วลูกหลานก็มากวนยาคือเก่าล่ะงวดนี้ก็มาอีก ย้อนว่าอยากร่ำอยากรวย อยาก
เอาตั้งดินพี่ก็ได้เอาแกนมาตั้ง
อยากจะมีเงิน
เอาตั้งใต้ก็ได้
นม
ล่ม เอามันมาอันพ่อกันพออย่างนั้น
วันนี้ก็มารบกวนยาเขาหลานยาก็จะถือจะกดจะเคี่ยงลูกหลานเด้อ
เกิดเพื่อนลูกหลานเถอะ ลูกหลานจากมาเพิงใบบุญ
ยาเพิ่นเป็นคน เป็นผู้ใจดีมีน้ำใจกว้างขวางเหมือนดังน้ำทะเล
ลูกหลานมาเพิง
เพิ่นจะบ่ตีติ่งลูกหลานดอกลูกหลานมีแต่ผู้ มีศรัทธาถ้าหากว่า ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นก็จะมีพวงมาลัยมาคล้องให้ จะมี
มีสุดนะ
อ้าวคือบ่ติดว่ะ
มันเปียกป่ะ
เอาใส่เทียนคนน่ะ
เออเจ้าตะเคียนก็ได้ จุดเทียนก็ได้ มันเอียงมาถวาย
ตอนนี้พ่อแก่นกำลังจุดธูปเนาะค่ะเนาะ
ติด
จุดธูปไหว้ขอพรเนาะค่ะ
น้าเปิดน้ำคือเจ้าขวดนะ น้าเปิดไม่ไหม
เปิดน้ำ ได้เอา นมมานั่ง
อันนี้เปิดคนนี้ไว้ยาเพิ่นนั่น
น้ำเย็นเปิดโลด
เปิดคนนี้ก็เปิด ยาเพิ่นก็สิหิวน้ำ
แต่เฮายังกินหลายเที่ยแล้ว
เจ้ากินหลายเที่ยแล้ว
<laughs> เฮากินหลายเที่ยแล้วเด้อ
ตั้งไว้หั่นละเอาอันอันนั้นเกาลงมา
ยากี่มาลูบมาบ่ายดูโพดอังมูจัก
ผมก็บอกแล้วเนาะ
ว่ายางจนป้าเปลี่ยน เฮาก็บ่รู้ว่าเป็นต้นนี่เนาะ
แม่น
เจ้ากี่บ่รู้แล้วบุกป่าที่มันมีจนเปลี่ยนหมดบ่รู้ว่าเป็นเพิ่น
ข้อยก็เฝ้านี่แหละเขามาเก็บเห็ดดูคือ
เออ
แต่ว่า ผมไม่มาทำนี่ตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่กล้าเข้ามาเลยในนี้
พอแล้ว
บ่แล้วบ่มีผู้เข้ามาใครเข้ามาดอกแถวนั้น
ตอนตอนที่ผมมาลอกไอ้เงินมันอยู่ทางหลังนี่เลยลอกกอง โอ้ ผมก็ย่านเลย
ยักกวนกันยักกวนกัน
เด้อยาย
มาน้อยอย่ากัดมามาใหญ่อย่ากัดมาน้อย
ลูกหลานมาเมื่อนี้ ลูกหลานมาจุดธูป19ดอก หวังจะ
บ่ได้มา
ขอโชคขอไส้จากยาเด้อ
รบกวนดอกบ่ขอโชคขอตะลาภนำย่า
อยากจะขอโชคขอไส้ขอโชคขอลาภจากยา
ได้มารบกวน
เมื่อนี้ยาก็ต้องเปิดอกเปิดใจให้ลูกให้หลาน ว่า เลขงวดประจำวันที่1 พฤศจิกายนนี่ ว่ามันสิแม่นตัวใดเนาะยาเนาะ ลูกหลานก็บ่รู้บ่ฮู้บ่เห็นจักคนว่า
ไปก็ไป ที่ฟานหรือว่าไม่ฟาน
เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวและเลขล่าง2ตัวนี่นั่น มันจะออกมามันจะแม่นตัวใด ขอจงให้ญานี่ เปิดอกเปิดใจ
เปิดทาง
แล้วก็เปิดทางให้ลูกให้หลาน มีหยัง
เปิดรหัสทรัพย์เปิดรหัสสมบัติ
เปิดรหัสทรัพย์ก็ได้
ตู้เชฟ
เปิดตู้เซฟและตู้ซักตู้ซิปหรือว่าตู้หยังล่ะ ตู้ซับ
อ๋อนี่เพิ่นให้แล้ว
ตู้ซับ
เป็นหยัง
ของลูกของหลาน
มาอีหยัง
ขอจงให้ญานี่ นำเอาเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวข้างบน
มาอีหยังเนี่ยโก้
แล้วก็2ตัวข้างล่าง มาเขียนใส่กระดานให้ลูกหลานเห็นเด้อลูกหลานที่ว่าป๋าแป้งไว้แล้วนั่นแหละจะเป็นกระดานที่งดงาม ขอจงให้ญานี่อย่าปิดอย่าบังลูกหลานอย่าอำอึ้ง1 2ลูกหลานมานี่มีตั้งแต่โอ้ยมีแต่คนปึกเด้อปึกวันเป็นแป้นเป็น
ปานแป้นปีกละเนี่ยเอ้ย
สิให้ตีปัญหานี่ตีบ่เป็นเด้ หน้าก็จะไปอำอึ้ง1 2เด้อ อย่าปิดอย่าบังลูกหลาน มีหยังให้เปิดอกเปิดใจเว้ากับลูกกับหลานโลดปล่อยออกมาโลดเด่นๆโลดคือเลขท้ายรางวัลที่
ลูกหลานจั่งสิรู้จักจ้ะ
1 3ตัวนี่ข้างบนนี่และเลขล่าง2ตัวนี่ ลูกหลานมาแต่ละงวดนี่ลูกหลานก็ขอมารบกวน แต่ละครั้งบ่มาหลายเทีย บาดนี้ คือเจ้าพ่อเจ้าพุ่มผู้ศักดิ์สิทธิ์และเจ้าเมียนางธรณีผู้ ค้ำน้ำให้กินค้ำดินให้อยู่แถวนี้เด้อผู้รักษาดินแดนในแห่งนี้มาหลายพันปี แล้วเจ้าพ่อเจ้าพุ่มผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีหูแก้วตาทิพย์หูแก้วตาใส ซองไปเห็นไก่ซองไปเห็นเลขท้ายแล้ววันที่1งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนที่จะมาถึงนี่ว่า เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวข้างบนเลขล่างนี่2ตัวข้างล่าง มันสิเป็นตัวไหน ขอนิมนต์ให้ญา แล้วก็เจ้าพ่อเจ้าภูมิผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีหูแก้วตาทิพย์หูแก้วตาใส นำมาเป็นสักขีพยานในตอนนี้ คือว่านำเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวเลขล่าง2ตัว เอามาเขียนใช้กระดานให้ลูกหลานเห็นได้ณบัดนี้สาธุสาธุสาธุ
ค่ะตอนนี้พ่อแก่นก็ได้จุดธูปไหว้ขอย่าแล้วเนาะค่ะว่าจะออกมาตอนใดนะเดี๋ยว FC คอยชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นกำลังจุดธูปเสี่ยงโชคนำเลยค่ะเด้อ
บ่จักหน่อยจักหน่อย อย่าเป่าเกี่ยวเข็นไปหาคนเด้อ พอมึงบ่ทันได้ไปอย่าเป่าเฮ็ดอย่าเป่าเฮ็ด นี่ล่ะ
ต้นมะฮุ่งเป็นยังไม่เลี้ยง
สิเฮ็ดหัวหน้าบ้านต้นบักฮุ่งเต็มหน้าบ้าน อย่าเป่าเกี่ยวเข็น
บ่ได้ ดูว่าจะได้มาซื้อผลหมากรากไม้มาถวายกันเนาะ ว่าค่อยได้หมดละค่ะ
จะลายกูเอามา อย่ากู้กับย่างเงินด้วย
ลูกหลานขอจุดธูปเสี่ยงดวง ให้ย่า
นี่นะคะพ่อแก่นกำลัง
ปรากฏเห็นในธูปนี่ก็ได้
จุดธูป
ขึ้น
เด้อย่า
เสี่ยง
ในทูบ
เด้อ
โชคนะคะ
นี่แหละย่าเอ้ย
ขึ้นในธูปนี่ล่ะ
ให้ขึ้นน้ำธูปนี่แหละ
ลูกเต้าจังสิเบิ่งง่าย
ว่ามันสิแม่นตัวใดเลขท้ายแล้วมันจะ13ตัวข้างบนแล้วก็เลขล่าง2ตัวมันสิแม่นตัวใด ขอให้ย่านี่สิงสถิต เข้าใน ธูปที่ลูกหลานจุดในเวลาและโอกาสบัดนี้ สา
สาธ
ธุุ
จากมันเดินเนี่ยคนละท่ามันเป็นเลขแล้วพวกนี้จะให้เอาที่บัตร
เสียบต้มหมกสมก็ได้พ่อเสียบ
กระสมก็ได้จ้ะ
โอ้ดีดีโอ้ดีกันโอ้
จ้ะ
เห็นเลย
โอ้ดีดีดี
จ้ะ งามอยู่ดอกเนาะพ่อบัดเนี่ย
แม่นแม่นแม่นเอาจะได้เห็นนั่น
ค่ะตอนนี้
ตามกัน
อาจารย์แก่นก็ได้
สาธุ
จุดธูปเสียงเดียวนะคะ
ถ้าแป้งกระดานนิ้วบัตร
ค่ะ
นิมนต์ญา
น้องเทนเห็นยาย
นิมนต์ญาให้สกิด เป็นตัวเลข3ตัว ในธูปที่ลูกหลานจุด อยู่ ผลไม้คือมะส้ม เขียวหวานเนี่ย ขอจงให้ญาสถิต
เขียนลงโลด
ให้เห็น
ให้ย่าเขียนลงเลย
ตัวเด่นๆเลย3ตัวเด้อจะออกมาเป็นตัวใดนั่นลูกหลานจะได้เบิ่งตามธูป ที่ลูกหลานขอน้ำยาเด้อสาธุสาธุสาธุ
ถ้าแป้งกับยาแน่
แป้งมีบ่
ใช่
แป้ง
อยู่หันมีบ่
นั่นเด้พ่อกระป๋องแป้ง
อืม ตั้งอยู่หันมีบ่บ่
นั่นเด้พ่อแป้ง
คุณแป้งในจาน
เดี๋ยวค่อยเห็น หนูเห็นอันหนูเห็นยายบ่หันลูก
เอา ลูกหลานผู้น้อย
เห็นยาอยู่บ่
<laughs>
ลูกหลานผู้น้อยไปปะแป้งเส้นกระดานเด้อให้ยายเห็นเด้อยายหรือตุน
รูปขึ้นนะลูก ไป
เอา
ลูกหลานผู้น้อย
อธิษฐานเอาหนูอธิษฐานเอา
ลูกหลานผู้น้อยมานำแม่ตลอด
ค่ะ
กำลังปาแป้งนะคะ
เนี่ยปะแป้งใส่กระดาน
ค่ะ
มันเฮ็ดเป็นบ่
นี่ไงล่ะลูกหลานปะลูบขึ้นเด้อ
เป็นเดี๋ยว หนูเอาแป้งเทใส่มือแล้วหนู
ปะแป้งใส่มือแล้ว
เอาใส่ฝ่ามือ
ก็ไปขึ้น
ก็ลูบขึ้นเด้อลูกเด้อ
แล้วก็ลูบ
ค่ะ
หน้า
ลูบขึ้นเด้อลูกเด้อ
ค่ะตอนนี้น้องเบนเทนกำลังจะ ถ้าป้าแป้งยาเนาะค่ะว่าสิได้โชคตัวใดเนาะค่ะ
เปิดไปลูกเปิดไป
เปิดไปเปิดแล้วก็ลูบขึ้นเด้อลูกเด้อเอามือใส่
โอ้ยหน่อยๆนึงมัน
เทหลายๆ
ใส่หลายเออใส่หลายเลย
หลายเลย บ่ออกนี่เปิดแปลงบ่ได้ออก
มันบ่ออกตัวเปิด
เอ็
เต็ม
เป็นบ่
นอีแม่ไปเปิด
ฝ่ามือเปิดให้มันนะ
ใส่มือให้
ได้เลย
เทใส่มือ
ไม่ว่า
หนูลูบขึ้นเด้ออธิษฐานลูกอธิษฐานนั่งลงนั่งลงอธิษฐานนั่งลง
เออลูก อธิษฐานยกใส่หัว ยกใส่หัวแล้วก็นั่งลงแล้วก็ลูบขึ้นเด้อลูกเด้อ
นั่งลงอธิษฐาน
เอาลูบขึ้นบัดโอ้ยลูบขึ้นแม่ลูก
ลูบขึ้น
ลูบขึ้นมาละ
ลูบขึ้นเออ
ลูบขึ้น
เออ เอาแป้งใส่อีก
เอาใส่อีกใส่อีกลูก
เอาแป้งใส่อีกลูก
ใส่อีกเอา
เอาใส่มือนี่ลูกเอาใส่มือนี่ค่อยสิถนัดนี่
ใส่มือ เออ
เอามือนี่จังสิ
ถนัดซ้ายลูบขึ้นเด้อลูกลูบขึ้นไปจังสิ
ลูบขึ้นลูบขึ้นเออ
เออ
เอา นั่น เอามาเบิ้งบานนี่จังจะมาเบิ้งเด้อ
มาเบิ้งว่าน้องเทนจะเห็นเบนเทนจะเห็นตัวใดลูก
เห็นตัวไหน โอ้ยหกเด้อเด้อตัวแรกนี่เด้อ
มาเป็นเทนนั้นถ่วงเหล็กหกอยู่อัน
บอกกันเว้นกันผมเห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้วแม่นว่า เห็นอีหยังเนาะปูเนาะ
มึงเอาสิบอกไปให้เบิ่งเอา
ไหนจ้ะ ตอนนี้พระครู
คือนี่นะนี่นะ37บักงามเลย
แม่
สามฮือห้าเนาะ
โอ้เบิ่งเอา37บักงามนี่
นั่น
สามอีหลีเหรอ
แหม นาน
เลี้ยงสามนี่สามงามอีหลี
สามคักคัก งามพร้อม
สามงามอีหลี
ขึ้นคักมานั่นตัวเสียบ่ขึ้นบันได
เห็น ฮะ
สามสามล่ะคือบักหลาว่า
แล้วแต่สิเตียวเองว่า
นั่น
บักหลาว่าสามสามยายก็ว่าคือกัน
ของเคยเห็นเป็น 57ไอพ่อ
ฮะ
เอา
57
หัว
เอาหาเกตก็เป็นหาเกต
นี่ 2 4 5 7
โอ้แม่เอาขึ้นเด่นแต่อยู่ในนี่แม่
นี่นี่2 4ได้เนี่ย
เอาคลิปไว้คลิปไว้
นะ
สามต้น
คลิปล็อกไว้
ทั้งตัวนาสาม่
แม เอาคือเห็นหลายตัวเสียบ้านนี่ฮะ
เห็นคือปูนล่ะ
โอ้ยหกโตพุ่นนะ
หกตัวพุ่นเนี่ยน่ะ
เนื้อสามเจ็ดบ่
คุณน่ะเห็นมานี่ถ้าดูดีๆสิเลี้ยงมานี่เลยเนี่ยเนี่ย
แล่นเลยเป็นแถวเลยนะ
รางวัลที่หนึ่งหนต้องหัน
โอ้ปาด
รางวัลที่หนึ่ง6 ตัวเลยยาให้วันนี้ค่ะ
เห็นตัวได้บ่ตัวไหน
เป็นหกตัวเลยว่ะ
6 ตัวเลย
เขียนไปเพิ่นเนี่ย
พุ่นน่ะเป็นแถวมา
เขียนไว้
นึกว่าปากกามาบ่
เลยไหม
เอื่อยถ่ายรูปไว้ถ่ายไว้ได้เอื่อย
ละบาดนี่
โอ้เดี๋ยว
ถ่ายไว้
นี่จำว่าได้แต่ว่ารถก็จำไม่ได้นั่นเหรอ
มาเดี๋ยวสิ
เอาถ้าซับเอาเสือซับตัวไหนเห็นตัวไหนเอา
ปาดหกตัวเลยว่ะ
เลขทูบก็665ละเนี่ยนะ
นั่น
ว่า
เลขทูบอ่ะ
ให้มันหมดกันเนี่ย
มาไม่เลขหาละแม่นมาแล้ว
ค่ะ FC เห็นเราก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะ
เอา
สามสามนี่เท่าไหร่
ปาดดูนะ53งามบ่
ฮะ
นี่
สามสาม
33 53อ่ะ
แต่มโนไผมโนมันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว
ค่ะ
แต่ว่าทางหนาวผมเห็นเลข3อยู่ดีดิ
FC ค่ะ
นั่น
ตัวนี้
เนี่ย
นี่ต้น
ลูกก็เห็นคือปู
ว่า
สามหาไม่เห็นสามสาม
ค่ะ
ปูในคลองเห็นตัวเนี่ยอันนี้จะเป็น5 จ้า
เอาข้อ งเจ้าไรมาเลยว่ามีตัวไรแน่คอยว่าหกตัวอะไรย้อน
ยูทูบไปเข้าไปใกล้
เปรี้ยวอะไร
2 4 อุ้ย
2
2457เด้อพ่อว่าเบิ่งไกลๆแล้ว 57
57เด้อ
2 2 4
57
57
2 4
2457
ก็เขียนสาฮะ
มี 4 ตัวหนึ่งบ่เอาว่ามัน6ตัวผมนี่ตามเบิ่งอยู่น่ะ ฮะ
เสียเขียน53ไว้น้ำกระดิบพ่อ
53 เนาะ
จ้า จ้า
มาเบิ่งอยู่พี่เป็นเลข3เด้อทั้งนั้น
พี่นาอาจารย์มาเบิ่งนี่ นี่
ว้าอยู่ในตัวจอโทรศัพท์แดงครึ่งๆเด้อ
งามบ่
จังว่าเหลียวเห็นว่าเป็นแถวกันเลยแหม
ในจอโทรศัพท์แดงครึ่งๆเด้อยกมือให้เบิ่งเอาเด้อ
ว่าเป็นแถวกัน เบิ่
2 4 5
ง
5 โอ้ย 3
7 5 7 5 3 5เอ้ย37เหรอ
3 7
สาม
โอ้ยเดี๋ยว
สิเป็นสามก็ได้
3 35 บ่
7 4 7 4
บ่3 5 กับ3 7ล่ะนั่นน่ะ
เออพ่อ
3
เอาเดี๋ยวก่อนเด้อมือลูกบนิ่งอะ
7 เดี๋ยวนิ่งๆเด้อนิ่งๆเด้อ
จ้า
มันจะม
คนนั้นมันอีอกมาแล้วอีหลีเนี่ยแดงครึ่งๆอยู่พุ่นน่ะ
21เดี๋ยว 2 1 7 4 3
เห็นนะ
35
3 3อย่างหนึ่ง3อย่างน้อยเนาะ
35 35
หากัน
2 1 7 4 3 3 3 3 7เนาะบัดนี้เนาะ
บ่ 35ก็ 35
เฮ้ย
37ก็คือ57ก็คือพ่อ
โอ้หาเอ้าว่า3มันเป็นหาบัดนี้
จ้า
เอาเดี๋ยวกันเด้อ
อุ้ย
3 37ก็คือ
3บ่นั่น
57ก็คือเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยว 2 4
เอาเบิ่งอยู่พี่ 3นี่เนาะยังแม่นเนาะ
7 4
3
นั่นน่ะ
เดี๋ยวกันเด้อเอา 7 4 กัน2 4แล้ว7
นั่น ลุกขึ้นเบิ่ง
4
มาเบิ่งใกล้ๆก็ 35 คือเก่า
ตัว 3หยัง 3 5บ่3
7 4 7 4แล้ว
5กับ 3 6 เอ้า
ใช่ละเอ้า อันนี้พอเห็นแต่อยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งอันพูดกัน
บ่แม่น 36ดอก
2 4แล้วก็
35
7 4 7 4 5
มาเบิ่งอยู่พี่6 เบิ่งอยู่ทางหลังมันมีหอดหัว
5 7 บ่นั่นเนาะ
ตัวสูงๆ 35
เฮ้ย 35บ่
บ่3 5กับ 3 6
35
อ้าวแม่นบ่ข่อยก็เห็น57บัดนี้ฮะ
โอ้ย
เบิ่งเอาเด้อแนวทางญาติโยมเอ้ย
7 4 5 7
ว่าให้เห็นชัดๆใน
ยุ่งกับอาตมา
โอ้
เด้
มันว่า 6
อย่าไอ้
ชัดๆแน่อ่ะ
ตัวเด้อ 7 4 5 7 เด้อ
จ้าให้ ได้สร้างได้หยังนี่ค่ะบุญกฐินนี่ล่ะจะได้มาเนาะ
ตามเห็นเลยเด้อ ตามเห็นเลยเด้อ
เด้อบาทนี่กฐินวัดนี่เด้อบาทนี่
ก็สิได้เฮ็ดศาลาให้ตัวบัดนี้เฮ็ดเฮือน
จ้า จะได้ตั้ง
กฐินวัดนี่
ให้ตัว
กองกฐินมาตัว
เด้อบาทนี่เด้อ
ขึ้นแดงเลยบัดขึ้น
เอา
กองกฐิน
แดงแล้ว
มันเป็นแถว
วัดนี่เด้อ
ขึ้นคักแล้วเอา
เงาเลยว่ะ
จ้า
ตีเอาเด้อขึ้นคักแล้ว
ปาดแดงเนาะนี่เนาะเนี่ย
นั่น 56เป็นแถวเลยว่ะ
ปาดแดง
โอ้ย35เลยบุญนั่นอยู่บุญก็ได้
เฮ้ย 35บ่
อยู่บุญน่ะก็ได้
บ่แม่นเบิ่งในจอนี่มันจะใกล้ๆ
อยู่นี่ก็
นี่ใน
ง่าย
35
จอค่ะ
35บ่
จ้า
ว่ามัน57แหม
พิมพ์พารวยเห็นตัวได้
บ่
<laughs>
ที่เงียบแต่
35บ่
เจ็ดอยู่กลางนี่
ว่าเนี่ย
74
มันอักเอา
7435
7435บ่ว่ามัน57แหม เอา 7 7 4
7435 เลย
ปาดขึ้นแดงเนาะ
เด้อ
74ก็งามอยู่เด้อเจ็ด
7
เอาเด้อพี่น้องเอ้
แหงงาม
4
ขึ้นจนแดงไว้
ยอันแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะขึ้นแดงจึ้งครึ่งอยู่จ้ะ
7 4 3 5 แม่นบ่ แต่ว่าข่อย7
7435
4 5 7
เรียกเมื่อก็นอนป่อต้นไม้เขาเจ้าจะมาลักตัดเอา
7 4
7435เราไปตัว3นี่งามที่สุดเลย
ป้ายกไปก็โลดโลดดอกบ่เครียดง่ายง่ายๆเด้อ
35 เด้อ เอา35
65นี่ก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งตัวต้นกัน
เลขทูบเสียงตัวไหนเนาะค่ะเลขทูบเนาะค่ะ
เบิ่งตัวต้นกันเด้อเบิ่งตัวต้น
65 แล้ว
ค่ะกำลัง
กันเด้อ ตัวต้นนี่ว่า
ว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิว่าตัวเดียวกัน
กำลัง ซองเบิ่งเนาะค่ะนะ
ตัวต้นนี่ว่า
เลขมันวนอยู่เดียวอยู่ในกระดาษ
บ่
ตัวต้นนี่มันแล้วหลังจาก74มาแล้วมันอย่างนี้มัน41หรือ24นั่น เนี่ย
ตอน2 4อ่ะพ่อ
ฮะ
24ค่ะ
ว่ามัน 24 เลยเนาะ
2 4 5 7 ก็ได้
ค่ะเลขทูบก็
นั่นเห็นบ่
53 ก็ได้
ไหนน้องไม่เทียนเนี่ยแม่ออกมาก่อนนะ
เขาคนเดียวกันเนาะ 24 74
มา ค่ะอันนี้เป็นเลขทูบเสียงเนาะค่ะ
นี่ตัวนี้มันมาตัวไหนตัวท้ายมันมาตัวไหนเนี่ยตัวท้ายนี่
57กับ 53เนาะ นั่นละ
35
นี่ละ
ค่ะเลขทูบ
ตัวสงสัยอยู่นี่ว่า
นั่นละหา
เนาะค่ะเนาะเลขทูบมา
ทั้ง
เห็นว่าแดงมันนี่แดงคือ
65แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ทั้งก้นน่ะงามเด้นั่น
มันนี่
65แล้วเนาะค่ะเลขทูบค่ะ
นี่
35
สามหาฉันเท่านั้น
เลขทูบ
35 บ่
35
ว่ามัน57เนี่ย
โอ้ยว่า35เปเลย
ค่ะกำลังเห็นจะเป็นเลขอะไรนั้นตัวที่สามสิเป็นหนึ่งหรือสิเป็นอย่างเนาะนี่หัวมา
7435 เด้อคันว่าสั้นเอา24 ซะเนาะ 24 นี่ว่าตัวเดียวกันบ่
มโนใครมโนมัน
ละ
ฮะ
คือหนึ่งอยู่
เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่
ตัว
เนาะ
น้อง FC ทุกคน
ฮะ
ว่าไรเบิ่งอยู่ในหน้าจอเบิ่งอยู่ใน
นี่ คือหนึ่งอยู่
ตัวต้น
แล้วแต่ผู้เห็น
จอของกันที่พา
เลขหนึ่ง
ค่ะ
รวยพุ่นน่ะ
คุณน่ะ
เลขหนึ่งอะไรนี่
บางแม่เพิ่นก็เห็นเป็น35เนาะ
ตัวลัง
พุ่นน่ะโอ้
พ่อเพิ่นก็เห็นเป็น 57เนาะค่ะเนาะ
57 ก็คือ 53ก็คือเนาะ
ก็จังว่านั่นแหละนี่เขียนไว้แล้ว57แล้วก็53เขียนไว้แล้วนี่ท้ายสุดเนาะ
ค่ะ เลขทูบนี่จะเป็นอัน 6มาแล้ว5มาแล้วก็10
โอ้โห พวกน่ะ74นี่ก็ชัดเลย
จ้า
74 53หรือว่า7435หรือว่า7457
จ้า
7457หรือว่า7435เด้อ
เลขทูบก็งามเนาะ
โอ้โหเลขทูป
แต่ให้ลูก
แม่คือบ้านที่เลข
ก็งามเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ลูกว่าพญานาคคือว่า
56
คือกัก
15 16พ่อบอก 15 16กันดีไปวันที่15พระท่านกับไปวันที่16กันดี
แม่น นั่นตัว
เข้า
อ้าว 615
เอ๊ะเนี่ย
แล้วนะคะ
เนาะนี่เนาะ
จ้า
เข้าแล้ว
615
651เลขทูบพ่อ
651
จ้า
เอา
เห็นเนาะนะ เลขทูบ
เอา 651เนาะ
จ้าเลขทูบค่ะ
651
651
ค่ะโอ้ยหนุนต้นอันก็ ยาก็ให้ขึ้นแดงเจื้องครึ่ง
เลขทูบเด้อ
แดงเลย
เลขห้าก็งามงามเด้อพี่น้องไอ้หนุนพุ่นน่ะเห็นยังจะชัดเพิ่นเห็นบ่เนี่ย
อ๋อ
พ่อแต่ลูกเห็น
เพิ่นน่ะ
174757
ฮะ เอาว่า
174757
1 1 7
ค่ะ
4
4
4
7 5 7
7 5
7
7
จ้ะ
จ้ะ
โอ้ครบเลยเนี่ย
นั่นเห็นบ่
อีพ่อ อันเขียนเลขอันนี้ไปจ้ะ651เลขทูบเนี่ยไหมค่ะ
ครบเลย
โอ้651 6 ว่าจะเขียน
ค่ะเลขทูบนะ
โอ้ยแต่มันเบิดก็ยังไทย
ที่ตัว 6
<laughs>
5โอ้
จ้ะ
ย
651เลขงามคักเนาะ
เรียกน้ำครับเด้อเด้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันเอาไปเสียงเบิ้งนะคะได้มาทอดบุญ
74
อันนี้เลขทูปเป็นเพิ่นค่ะเจ
กฐินเนาะค่ะอยู่วัดป่าดงนาเพลินค่ะย่าให้เห็นคักแล้วเนาะค่ะแม่ย่าตะเคียนเนาะ
เลข 6ตัวเลยว่าชัดๆเลยไง
74 5 53
เดี๋ยวไปไหม6 ตัวชัดอีหลีว่ะ
74
บ่
ห้าคักเลยเนาะ
53
จ้าหางาม
ห้าเนี่ยคักเลย
พูดแม่
งาม
ถ้าเฮาไปถ่ายใกล้ๆมันจะเหลียวเห็นชัดๆเลยดิ
จ้า
7453
ว่า7453หรือ 35ว่ามันตัวนี้อัน3
7435
บ่นั่นเบิ่ง
ชัดเด้
อย่าไปเบิ่งขีดมาว่าพี่
เบิ่งกันนึงคือสะคือหาเด้อเนี่ยเด้อเลขหาตัว
เบิ่งขีดหน่อยๆเลข5นะมันต้องเป็น 5เด้ คัน
57
นั้นเป็นเลขหาเด้อเด้อ
ถ้าเบิ่งขีดมาแล้วมัน
57 ด้วยนะ
เป็น3นี่นะครู
ฮะ
สิใครเห็นเป็น3ไป7ก็ได้
57
37 บ่37เขียนมาแล้ว
เออ
นี่เห็นเป็น7
ว่าแมนเฮ้
จ้ะ
เห็นเป็น7
หนูเห็นเป็น57 นี่แหละค่ะ
7 4 3 7 บ่
เอ้ย 57 57 นั่นแหละ
พ่อเห็นเป็น57ปะ
57ครับ
ค่ะ
ว่ามันเลขหาเด้น่ะเบิ่งคักแล้วนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ FC ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ
ว่ามันหาเจ็ดนั่นแหละ
ตัวเจ็ดตัวนี้สิคือหัวแตกนี่
บ่ นี่เจ็ดตัวอยู่ท้ายพี่แม่
มันคือสามแหมมันคือสามแหมนั่นล่ะมันคือสาม
อย่ามึงเด้อมึงเด้อ 7
นี่แม่
แหม
4 แล้วก็ตัวนี้เป็นหาเด้นี่
เนี่ย
จ้าหา
5 7
เจ้าเบิ่งบ่เจ้าเห็นบ่นั่นน่ะ
แม่น
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
มันเป็นหา
แต่ว่าเบิ่งจังเป็นสาม
แม่นแม่
เนี่ยตัวนี้
เด้อ
จ้ะกับ 37ก็ได้ 57ก็ได้เนาะแม่เนาะ
เบิ่งอยู่นี่คือสาม
อ่าใช่
ค่ะ
เลขหากับเลขสามก็คือกันเนาะ
7 4
โอ้ยมื้อนี้ยาโปรดผานลูกหลานตัว
3 3 7 เนาะ
ป้าดอยากให้เห็นชัดแท้
แดงจึงครึ่งเลย
ตัวนี้ 5 7
ยังได้ลูกสิไปได้หกตัวบันเนาะ
7
<laughs> ค่ะ
4 3 7 นะเพราะว่า 5 7 เอาแล้ว
ได้มาทำบุญกฐินแล้วเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง FC
บ้านนี้เป็น3 7เด้อ
โอ้ยกันได้ก็มา
ค่ะ จ้า
7 4 3
ทำตัว
เนาะ
7อันนี้7 4 5 7
ช่วย
ป้าเห็นตัวเดียวกันครับเนาะ
ค่ะนี่ละชุดแม่ยากับสีเขียวงามงามสวยสวยพี่น้องค่ะ
ขนาด6 ตัวนี้เห็นเป็นตัวเดียวกันอยู่เด้อนี่เด้อ
7 4
นี่
ค่ะ
ถ่ายรูปถูกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
2 4 7 4 3 7
ค่ะ
ตอนนี้ทูบนะคะ
2 4 7 4 5 7
ทูบก็ได้ที่651นะคะ
เลขถูกก็งามงามค่ะ 651 เนาะค่ะ
ทูบก็งามค่ะอย่าลืมว่า7กับ1ตัวเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ FC ก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะได้ เห็นตัวแดงจึ้งครึ่งบ่พี่น้อง FC ค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งไปวิเคราะห์ก่อนเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ทางไฟพญานาคนะคะ
ค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งไปเสี่ยงเบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
นี่มีมันนี่ยาให้มานี่ได้หกตัวเลยว่ะ
เพื่อมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะได้มา
แม่นทั้งหกตัวเลยว่ะเห็นนับกัน
สร้าง วัดเนาะค่ะร่วมทำบุญเนาะค่ะทางวัด
บ้า
ป่าดงนาเพิ่นเนาะค่ะ
ขอไทยเอา
จะมีกฐินทอดวันที่เท่าไรเนาะค่ะกฐิน
เอาเห็นยังประชุมกันอยู่
ว่าท่านเห็น
โอ้จ้าเดี๋ยวแอดจะอันแจ้งไปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ FC
เพราะว่าหัวตึงตัวแล้ว
ค่ะ
สามวัดนั่นบ้านยังวัดเฮาวัดสุดท้ายอยู่
ค่ะ ค่ะกฐินมือใดเดี๋ยวแอดแจ้งไปอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ
นะคะกับแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะเด้อ
แอดก็จะหาคลิปเด็ดๆเด่นๆฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ
สีแท่นกล่อง พี่น้อง FC ได้
ค่ะ
ไม่มีสัญญาณ
FC ก็ไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะแอดก็เป็น
นะคะ
สะพานบุญให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะหาแนวทางฝากพี่น้อง FC ค่ะ
เอาเห็น
ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ